สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้จะมี AFC Champions League Elite นะครับแล้วก็ ACL 2 หรือว่า AFC Champions League 2 มาฝากกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่คู่แรกนะ 17 นาฬิกาจะเป็นอุนซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของซานตงไทซานจากจีนนะครับอุนซานฮุนไดรองบ๊วย 7 นัดชนะ 1 แพ้ 4 มี 3 แต้มตกรอบเรียบร้อยนะครับนี่เป็นนัดสุดท้ายนะล่าสุดก็บุกแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 1-2 นะครับส่วนผลงานในลีกก็ไม่ดีนะนัดเปิดสนามของพวกเขาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้อันยาง FC ไปถึง 0-1 เลยนะมันต้องบอกว่าพลิกล็อกมากๆนะอุนซานฮุนไดแต่ก่อนนี่คือทีมดังของเกาหลีใต้เลยนะครับ เกมนี้คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-2-1 อาจจะ มีการหมุนเวียนนักเตะบ้างแต่เล่นในบ้านส่งท้ายเนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องยังคงตัวจริงไว้บ้างนะครับเกมนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นมูนจุงอินนะครับแนวรับจะมีซอยซุงฮุนนะครับมีทางด้านของบูยองจุงมีอีแจยิกนะครับแล้วก็มี ทางด้านมิดฟิลด์จะเป็นซอยคังมินนะครับอีกายูซองนะครับดาริยานโบจานิสนะครับกุสตาฟลุกวิงซันแนวรุกก็จะเป็นมาเทสลาคาวานะครับจางซียองแล้วก็ยาโกคาเลโลก็เชื่อว่าอาจจะยังต้องเอาใจแฟนบอลนิดนึงผลงานช่วงหลังค่อนข้างห่วยนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนจากจีนนะ7นัดชนะ3เสมอ1แพ้3มี10แต้มก็ต้องเน้นแหละครับในนัดสุดท้ายเพื่ออันดับของตัวเองนะล่าสุดก็เปิดบ้านชนะกวางจู FC จากเกาหลีใต้มา 3-1 ก็ถือว่าใช้ได้นะลีกก็ยังไม่เปิดนะครับแต่ก็ใกล้จะเปิดแล้วสำหรับลีกจีน เกมนี้จะมาในระบบ 4-4-2 ตัวผู้เล่นก็คงไม่เปลี่ยนจากนัดก่อนมากนักนะครับก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างหวังด้าเหวยนะครับมีแนวรับอย่างลู่หยางนะครับเขอชี่นะครับลูคัสกาซอแล้วก็เกาซุนยี่ในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นซีเว่นหนึ่งนะครับเปงซิลลี่นะครับฮวนเชงหยูแล้วก็วาเลรี่คัวไซเซลี่นะครับส่วนแนวรุกจะเป็นเซกากับเคซาน2แนวรุกชาวบราซิลนะ คู่นี้สถิติไม่มีการพบกันมาก่อนนะสำหรับอุนซานฮุนไดกับซานตงไทซานณเวลานี้ครับหน้าเสือเขาให้ซานตงไทซานเนี่ยเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะ ผมมองว่าคู่นี้มันมีสิทธิ์ลงเอยด้วยผลเสมอค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าถามแรงจูงใจมันก็อยู่ที่ฝั่งทีมเยือนอย่างซานตงไทซานวันนี้บุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งผมว่าเลือกเชียร์ไปที่ทีมจากจีนดีกว่านะผมว่าอย่างแย่ก็แค่เสมออุนซานฮุนไดไม่เอาอะไรเลยครับช่วงนี้ผลงานแย่มากๆนะผมชอบทีมเยือนนะ คู่ถัดมา 19 นาฬิกายังเป็น AFC Champions League Elite นะครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตจากจีนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากญี่ปุ่นนะครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ย7นัดชนะ2เสมอ2แพ้3มี8แต้มก็ต้องเน้นอยู่นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้วิเซสโกเบ 0-4 เกมนี้ก็ต้องการชนะส่งท้ายเหมือนกัน จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะสำหรับทีมดังจากจีนอีก1ทีมนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นยานจุนหลิงนะครับ แนวรับจะมีเทียนหมิงนะครับชาหลิงเปงนะครับหลีอังแล้วก็หลีฉวนนะครับในขณะที่มิดฟิลด์เนี่ยจะเป็นมาเตอุสจุซ่านะครับซันซู แล้วก็มี ซินซูนะครับแล้วก็มีมาเตอุสวิเตานะครับในขณะแนวรุกจะเป็นจิงเฟงแล้วก็กาเบรียลซินโยรวมไปถึงกุสตาโวนะครับส่วนหน้าชาวบราซิลอีกหนึ่งคนที่เป็นหน้าเป้านะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกันบ้าง ผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะ7นัดชนะ5เสมอ1แพ้1นะครับมี16แต้มยิงได้มากสุดในลีกนะครับ21ประตูแล้วก็เสียไปแค่9ประตูสำหรับ ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่าจะจบอันดับไหนเท่านั้นเอง ล่าสุดผลงานของพวกเขาก็คือเปิดบ้านเอาชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวก็เป็นทีมจากประเทศจีนเหมือนกันเนี่ยชนะได้ 1-0 นะครับส่วน เกมนัดเปิดสนามของเจลีกเนี่ยเปิดบ้านเสมออเบเล็กนิงาตะไปนะครับ1-1 เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะก็ต้องวัดใจว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะจัดตัวแบบไหนแต่ผมก็เชื่อว่าก็ มันก็ต้องจัดพอได้แหละมันไปแพ้เซี่ยงไฮ้พอร์ตแบบเละเทะมันก็น่าเกลียดนะครับ เกมนี้ผู้รักษาประตูคาดว่าจะเป็นปักอินกยูนะครับแนวรับก็มีไทกิวัตานาเบะนะครับมีเจสันคิโนเนสนะครับเคนมัตสึบุระมิดฟิลด์ก็จะเป็นคาสุยะนากาโตะนะครับชองโคชนะครับมีทาคุยะคิดะนะครับเคนตะอินุยแล้วก็แนวรุกจะเป็นยานะครับอาซาฮิอูเนกะแล้วก็อาเดอร์สันโลเปสนะแต่ 11 ผู้เล่นที่ผมบอกมาเนี่ยอาจจะมีการสับเปลี่ยนนิดนึงแหละเพราะว่ามันผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับการพบกันของคู่นี้ก็เจอกันมาล่าสุดคือ AFC Champions League ในปี 2020 นะครับก็ในบ้านของเซี่ยงไฮ้แพ้ไป 0-1 ส่วนในบ้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโยโกฮาม่าก็แพ้ไป1-2 เกมนี้น่าเสือให้เจ้าถิ่นนะครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตที่ยังต้องเอาอยู่เนี่ยเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะ ผมมองว่ามันเอาก็จริงนะครับแต่ถ้าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจัดไปเต็มๆเนี่ยผมว่า ชนะยากนะต้องวัดกันอีกทีเนี่ยก็คือตอนเราวิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะมันยังไม่ใช่บอลที่มันใกล้จะเตะนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้รายชื่อว่าจัดแบบไหนถ้าจัดเต็มเนี่ยผมชอบทีมเยือนนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสผมมองว่าจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับ ทีนี้มาดู ACL 2 กันบ้างไปดูกันที่คู่นี้ก่อนเลยเป็นทีมจากไทยนะครับ 19 นาฬิกานะ True Bangkok จะเปิดบ้านรับการเยือนของซิดนีย์ FC เป็นบอล2นัดนะครับเย่าเยือนนะสำหรับ ACL 2 นะครับซึ่งนัดแรกเนี่ย True Bangkok บุกไปเสมอกับซิดนีย์ FC ถึงออสเตรเลีย2-2 เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ชนะก็จบเลยนะครับแบงคอกจากไทยเจ้าถิ่นนะครับก็ต้องบอกว่ากลับมาเล่นในบ้านเนี่ยคาดว่าจะไม่เปลี่ยนทีมแน่ๆเพราะการจัดตัวส่วนใหญ่ก็จัดประมาณนี้นะก็จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับแนวรับก็มีนิติพงษ์เสลานนท์มานูเอลทอมเบียนะครับเอเวอร์ตันพีรพัฒน์โนชัยยานะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่พันพ่วงจันทร์นะครับปกเกล้าอนันต์แล้วก็ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรในขณะที่แนวรุก3ตัวจะเป็นมามูดเอดนะครับมีอัลกาซานีแล้วก็ซิปโควิด ทีนี้มาดูทีมเยือนจากแดนจิงโจ้กันบ้างซิดนีย์ FC ครับจากออสเตรเลียเกมที่แล้วครองบอลเหนือกว่ายิงมากกว่านะครับแต่ว่าเสียประตูง่ายนะจุดอ่อนของเขาคือเกมรับนะครับ เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบเดิมคือ 4-2-3-1 นะครับทีมก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเยอะเช่นเดียวกัน ผู้รักษาประตูจะเป็นฮาริสันมีอาเลสนะครับแนวรับมีจอร์แดนเพอร์กินส์นะครับมี เคชอนะครับไลอันแกรนซาซารีเดเจซูสนะครับมิดฟิลด์ก็จะเป็นโคเล่ฮอลแมนนะครับลีโอเซนาโจโลเล่อัลโทนี่คาเซเลสแล้วก็เอนัสคัวฮิมนะครับที่หน้าเป้าจะเป็นพาทริกกิมาล่านะครับศูนย์หน้าชาวโปแลนด์ ก็คู่นี้น่าเสือให้ทีมเยือนนะณเวลานี้ซิดนีย์ FC บุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดนึงผมมองว่ามันมีโอกาสเปิดกว้างทั้ง3หน้านะแต่ก็ยังเชื่อมั่นในทรูแบงคอกก็เล่นในบ้านจะไม่แพ้ใน90นาทีหรือดีไม่ดีจะชนะได้เลยนะครับผมชอบทรูแบงคอกนะสำหรับคู่นี้นะครับทีนี้มาดูกันต่อใน ACL 2 นะไปดูกันคู่ของซานเฟรชฮิโรชิมาเจอกับนำดินบ้างแล้วกันเตะกัน 17 นาฬิกานะสำหรับคู่นี้นะครับ ซานเฟรชฮิโรชิมาทีมฟอร์มแรงจากญี่ปุ่นนัดแรกบุกไปชนะสบายๆเลยครับ 3-0 แถมเกมนัดเปิดสนามก็บุกชนะมาชิดะเซเวียไปอีก 2-1 ถือว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับซานเฟรชในช่วงนี้นะครับเกมนี้อาจจะมีการพักตัวบ้างแต่พักยังไงเนี่ยตัวของซานเฟรชฮิโรชิมาก็ดูดีกว่านำดินนะ แต่ว่าจะพักเยอะพักน้อยเนี่ยต้องรอดูนะครับผู้รักษาประตูเกมนี้จะเป็นไคซุเกะโอซาโกะนะครับแนวรับจะเป็นโซซาซากินะฮายาโตะอารากิทุสคาสะชิโอตานินะครับแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นนาโตะอาราอิฮายาโอะคาวาเบะนะครับซาโตชิทานากะไดกิซุกะนะครับไซโตะโคชิมิชิแล้วก็ไซตะนากามุระในขณะที่หน้าเป้าอาจจะใช้เป็นมาโคโตะมิสุตะนะครับก็ drop พวกตัวต่างชาติไว้ในเกมนี้ในขณะที่ทีมเยือนไม่มีทางเลือกเลยครับนัดนี้ถ้าอยากผ่านเข้ารอบต้องชนะเกิน3ประตูซึ่งต้องบอกว่ายากมากๆ3นี่ก็ยากแล้วนะ นัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าคงจะไปยันเสมอหรือว่าแพ้มันน้อยๆไม่อายมากนะครับสำหรับทีมจากเวียดนามก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะผู้รักษาประตูก็จะเป็นเหงียนมันทรานนะครับแนวรับมีโรมูโลนะครับวอลเบอร์ลูคัสแล้วก็วานเคียนทรานนะครับในขณะที่มิดฟิลด์เป็นชีน่าโจเซฟเอ็มพันเดแล้วก็ไคโอเซซ่ารวมไปถึงเหงียนวันวีในขณะที่คู่กองน่าจะเป็นเบรนเนอร์กับเฮนดิโอนะครับแนวรุกชาวบราซิลก็เน้นบราซิล8ตัวสำหรับนำดินนะอ่ะก็คู่นี้น่าเสือยังโหดร้ายอยู่ครับให้ซานเฟรชฮิโรชิมาบังคับชนะเกิน2ประตูขึ้นไป2ประตูยังเจ็บอยู่นะเวลานี้นะซานเฟรชฮิโรชิมาผมมองว่าแหมถ้าจัดไม่เต็มนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะผมชอบนันดิมนะผมว่าอาจจะแพ้ไม่เกิน2ประตูในเกมนี้นะครับชอบทีมจากเวียดนาม ทีนี้มาดูคู่ปิดท้าย 23 นาฬิกาจะเป็น ACL 2 แต่เป็นโซนตะวันตกในนัดที่2นะครับฉบับอัลอาลีดูไบครับเปิดบ้านรับการเยือนของอัลเวดัดนัดแรกเนี่ย ก็เป็นชาบับอัลอาลีดูไบนะครับชนะไป 2-0 ชาบับอัลอาลีดูไบเป็นทีมจาก UAE นะครับก็เกมนี้คงไม่เปลี่ยนทีมมากนักก็เด่นอีกสักลูก2ลูกก็จะชัวร์แล้วนะเกมนี้ก็มาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นฮามัดอัลมิกิมาลีนะครับแนวรับก็จะเป็นไอกอโกเมสลาโกซานโตสลิโคเม่แล้วก็เรนาน รวมไปถึงมิดฟิลด์ก็จะเป็นพวกฮาลิฟซูฮารีนะครับซาอิดอิซาโตลาฮีนะครับแล้วก็มีเบโนรวมถึงยูริเซซ่าในขณะที่กองหน้าจะเป็นมาเตอุเซากับทางด้านของซาดาอัสบุนนะครับศูนย์หน้าทีมชาติอิหร่าน ทีนี้มาดูทีมเยือนอัลเวดัดจากจอร์แดนครับตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากต้องชนะ2ประตูเป็นอย่างน้อยเกมนี้ก็คงมาเต็มๆเหมือนกันนะครับก็มาคาดว่าจะมาในระบบ 5-4-1 นะผู้รักษาประตูจะเป็นอับดุลลาอัลฟากูลีนะครับแนวรับมีมุสตาฟาคราดูนนะครับมีโซคีอัลกูซ่านะครับยูเซฟอัลจาซาอาราฟัตอัลฮัตนะครับแล้วก็เฟรัสเซไบอีในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นเซซ่านะครับอับดุลฮาลิฟฮูดูอาเมอร์จามุสนะครับแล้วก็โมฮัมหมัดเซมลีมในขณะที่คู่หน้าจะเป็นจูเซฟกูเดกานาดูนะครับก็เป็นศูนย์หน้าชาวไอวอรี่โคสต์น่าจะใช้หน้าเป้ามากกว่าเกมนี้ 5-4-1 นะยืนหน้าเป้าคนเดียวก็คือกานาดูนะครับ เกมแรกเนี่ยชาบับอัลอาลีดูไบครึ่งแรกอึดอัดนะแต่ครึ่งหลังเนี่ยเล่นได้ดีแล้วก็ชนะไปแบบสบายๆ 2-0 วันนี้มาเล่นในบ้านหน้าเสือให้ชาบับอัลอาลีดูไบบังคับชนะเกิน1ประตูขึ้นไปครับ1ไม่พอ1ไม่พอนะต้อง2เท่านั้นนะครับผมมองคู่นี้ว่าชาบับอัลอาลีดูไบเหนือกว่าทุกอย่างและเกมนี้เล่นในบ้านจะปิดจ็อบครับชนะไปได้อย่างน้อยๆ2ประตูก็เฮนะ1ประตูไม่เฮนะต้อง2เท่านั้นนะครับผมชอบ ชาบับอัลอาลีดูไบ สรุปวันนี้นะครับกระแสไทยของเราก็ AFC Elite เนี่ยเชียร์ไปที่ซานตงไทซานนะครับแล้วก็โยโกฮาม่า F มารินอสละกันสำหรับ AFC ถ้วยใหญ่นะครับส่วน AFC 2เนี่ยก็ เชียร์ไปที่แบงคอกนะที่ในบ้านผมว่ามีดีพอที่จะเสมอได้แล้วก็เชียร์ไปที่นำดินนะวันนี้ยกซานเฟรชฮิโรชิมาค่อนข้างจะแพงนะผมว่าพักตัวเยอะนะเชียร์นำดินอาจจะแพ้ไม่เกิน2ลูกแล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ยเชียร์ไปที่เอาแบบ อาลีดูไบนะครับผมว่าชนะได้เกิน1ประตูแน่ๆนะผมว่ายิงแน่นะอ่ะโอเคนี่คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการรับแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าต้องการพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้ที่ไลน์แอดของเรา @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับ @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษครับ